สิ่งที่เราต้องมีความสำนึกก็คือว่าเราเข้ามาเนี่ยทำงานในหน้าที่อะไรเราได้ทำงานในหน้าที่นั้นดีหรือยังอันนี้ผมก็ยึดถือมาตลอดเพราะสิ่งที่ผมได้มาในวันนี้ก็คือการศึกษา นะจาก ความคิดของพ่อแม่นะที่ให้ไว้นะก็นำมาต่อยอดนะในการที่จะทำงานเรารวมถึงการมาทำธุรกิจในวันนี้
วันนั้นจุดที่คุณวัดกล้าตัดสินใจ ทิ้งตำแหน่งหน้าที่ทางราชการออกมาลงทุนทำธุรกิจ และเริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้อาศัยอะไรเป็นตัวขับดันครับวันนั้น
เมื่อเราผลิตอาหารอะไรให้เขาก็ตามเนี่ย ก็ต้องทำให้มีมาตรฐานอย่าไปลดต้นทุนอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องที่ ไม่เหมาะสม
มื้อพิเศษ เรื่องราวดีๆประสบการณ์ชีวิตที่ดี